เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ อยากจะอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องฟัง พี่น้องที่เคารพครับ
พี่น้อง
ฉะนั้น คนที่
อะไรเล่า
การถ่ายทอดอยู่ทั่วประเทศวันนี้ ไม่ว่าท่านจะสีแดงหรือไม่
พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
ไม่ว่าท่านจะเป็นคนเสื้อสีอะไร
ผมเนี่ย
ท่านเป็นสามัญชน
เห็นด้วยในหลักการ
เป็นพวกเดียวกับเราท่านไม่ใช่พวกเดียวกับเขาท่านเป็นพวกเดียวกับเราในนามประชาชน
ว่า งานวันเกิดแบบคืนนี้เนี่ย มันก็จะต้องมีการพูดจาปราศัยกันด้วย
ท่านคือผู้
อันเนี้ยผมไม่ขัดข้อง
กระทำ
แต่ปัญหาก็คือผมว่างานแบบนี้มันควรมีร้องรำทำเพลงกันบ้างนะครับ
เอารัดเอาเปรียบในประเทศนี้เราคือไพร่
คือผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องการปราศัย
โดยไพร่ด้วยกัน
แต่ผมว่า
ต่างกันตรงที่เราเป็นไพร่สามัญแต่คนพวกนั้นเป็นไพร่ประกายฟ้าพี่น้องที่เคารพ
ถ้าปราศัยกันไปต่อเนี่ย ไอ้คนนั่งเก้าอี้ไม่เท่าไหร่คนนั่ง ขัดสมาธิข้างหน้าเนี่ย แข้งขามันจะเป็นเหน็บชากระดูกมันจะทับเส้นเสีย
เพราะฉะนั้นมวลมหาประชาชน
นี่ก็เป็นงานวันเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เคยใส่เสื้อสีแดงหรือไม่
ที่ทั้งเจ้าภาพแขกพนักงาน
ทัก เรื่องเล็ก
ปนกันจนไม่รู้ว่าไผเป็นไผ
เรื่องขี้ผง วันนี้
แต่ว่า ผมจะขออนุมาน
คนชั้น
โดยสรุปว่า
กลาง
ทั้งหมดที่มาเนี่ย
รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ชนชั้นล่างอย่างพวกเราถูกกดขี่เหยียบย่ำได้ปลดล็อกสู่คำบาประชาธิปไตยหรือไม่
เป็นคน รักประชาธิปไตย ไม่ ว่ามาในฐานะพวกเจ้าภาพ หรือว่าแขก
หากท่านรู้สึกว่าท่านคือสามัญชนหากท่านรู้สึกว่าท่านคือคนกระดูก
หรือว่าคนบริการ ส่วน กองเชียร์พรรคประชาธิปัตย์
ของประเทศ ท่านต้องออกมาร่วมต่อสู้กับเรา
ก็คงมีมานั่งปนๆอยู่บ้าง
ในศึกสุดท้ายแห่งมวลมหาประชาชนในเดือนมีนาคมนี้
ก็ไม่เป็นไรครับ
บ้านเมืองนี้
ไม่ถือสาไม่ว่ากัน
ไม่มีทางเลือกอื่น
กองเชียร์พรรคประชาธิปัตย์เหล่านั้น
ถ้าเราแพ้
จะได้นำความคืนนี้
เราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่ที่เดิม
ไปรายงานตรงต่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
เหยียบย่ำต่อ
ว่าในอีกอนาคตเบื้องหน้าไม่นานนัก
ผมก็โดนอีกหลายสิบคดีจึงไม่มีปัญหา
ความผิด บาปกรรมที่หนีทหาร ใช้เอกสารหลักฐานปลอมเข้ารับราชการเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อย
ชำนาญ
ก็จะตามทันและต้องรับผิดชอบยิ่งกว่าที่ยงยุทธวิชัยดิษฐ์ได้แสดงออกไปแล้วในวันนี้ ส่วน งานคืนนี้ ซึ่งผมยังแน่ใจว่าเป็นงานวันเกิดนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ใช่งานวันเกิดปลาใสกันขนาดนี้นี่เราต้องตั้งขบวนแล้วล่ะครับ
ไม่มีอะไรขาดทุน
เตรียมที่จะเดินไปไหนสักแห่งหนึ่ง
เสียหาย
แต่ว่าคืนนี้เนี่ย
ถ้าแพ้
เนื่องจากเป็นงานวันเกิด
ถ้าแพ้
ไม่ว่าบรรยากาศการพูดจาปราศัยจะเข้มข้นเพียงใด
แพ้
ก็ถือว่า
อยู่อย่าง
ไม่ต้องเดินเคลื่อนย้ายไปไหนครับให้หัวใจมันเดินทาง
มีเกียรติยศ
อย่างน้อยที่สุดหัวใจทุกดวงที่เดินทางมาวันนี้
เมื่อ
ก็เดินทางมาเพื่อให้กำลังใจ
ก็ไม่
มาเพื่อแสดงความรัก
แต่มีเกียรติยศจะว่ายังไง
ความผูกพัน ต่อคุณจตุพรพรหมพันธ์ผู้เป็นเจ้าของวันเกิด
มีเท่านี้
คุณจตุพรเองเนี่ย
เราหมดหน้าตัก
ไม่ใช่ว่าจะเกิดบ่อยๆนะครับ
จะจับคนเสื้อแดง
ปีหนึ่งเนี่ยเกิดหนเดียว แล้วผมเนี่ยด้วยความรักห่วงไปเช็คดวงมาแล้ว ปีนี้ ปีอายุ
ฆ่าคน
47 เป็นปีสำคัญที่สุดในชีวิตของจตุพรพรหมพันธ์และจตุพรพรหมพันธ์จะมีอายุ 47 ปีแค่ปีเดียวปีหน้าก็ 48 แล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้สำคัญฮะ เพราะว่า จะเป็นปีที่
ไม่ทัน
เรา คงจะได้มีโอกาสสัมผัส กับคนที่จะใช้ความรู้ความสามารถ
ไปกว่า
มาดูแลบ้านเมือง
ทั้งหลาย
วัย 47 เนี่ย
หากเรา
กำลังดีครับ ประสบการณ์เพียบ
คุ้มค่ายแห่ง
ประชาชนสนับสนุน
ถูกโค่น
คุณงามความดีหัวใจสู้มีอยู่
จะได้เหยียดยืน
เหมาะควรด้วยประการทั้งปวงแล้วล่ะครับ
ของตัวเองใน
ที่จะเข้ามารับผิดชอบต่อชาติบ้านเมือง
ของตัวเอง อำนาจ ของตัวเอง
ส่วนคนอายุ 37 ก็ถือว่ามีความเหมาะสมไปอีกแบบหนึ่ง
เดิมพันของพวกเขาสูงกว่าเราหลายเท่าตัวนัก
ผมก็เรียน
เรา
พี่น้องทั้งหลายนะครับว่า คืนนี้
เกิดกลางดิน
วันเกิดพี่ตู่
ไงก็เดินกลางดิน
ผมเนี่ย
และถ้าตาย
มีความสุข
ก็ตายกลาง
แล้วก็ตั้งใจว่า
แต่เขา
คืนนี้
เหมือนกัน
จะนั่งให้ดึก
ดันเป็นไพร่
แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าให้มาก
เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างยิ่งเพียงแค่รู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้ดินเหมือนเราเขาก็ทนไม่ได้แล้วพี่น้องที่เคารพ
เพื่ อจะให้มีความแจ่มใส อยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นวันนี้
แต่ไม่น่าเชื่อครับ
ท่าน ให้ลุก
ว่าน้ำเปล่าในงานคืนนี้
ผมจึงชวนท่าน
ผสมโซดามาตลอดเวลาเช่นเดียวกัน
แห่งมวลมหาประชาชนสง
ก็เอาละ
แพ้ชนะ
อย่างไรก็ตาม
ยังไม่มาถึง
ผมมั่นใจว่า
ยศและศักดิ์ศรี
คืนนี้เป็นคืนแห่งความสุข
มันจะมีและ
และผมมั่นใจว่า
เพียงเพราะเรา
คืนนี้เป็นคืนที่พวกเราทุกคนมาด้วยหัวใจจริงๆมาด้วยความผูกพันจริงๆใครอย่ามาว่าเลยครับ
พี่น้องที่เคารพ เรา บาง
ว่าไหน
อาจารย์
เวลาบนเวที
อาวุธก็ไม่เท่าไหร่
ไปไหนต่อไหนบอกใครๆเขาว่าเป็นไพร่
ไปขอให้
แล้วมาจัดงานวันเกิด
เขา คนแก่
กินข้าวกินปลามีผู้คนมามากมาย
ชนะข้าศึกเจ็ด
ไอ้อย่างนี้มันไพร่ที่ไหนกัน
ท้ายรู้ทั้งรู้
อย่าไปว่าอย่างนั้นเลยครับ
รอบสุดท้าย
เพราะไพร่ประเทศนี้
รู้ว่าต้องตาย
มีชีวิตอยู่ดีกินดีมากมายแล้ว
ไล่ล่าฟาดฟันศัตรูแล้วก็ยอมตายพร้อมกันเพื่อรักษาศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์เอาไว้
ถ้าไม่มีการกดขี่ปีหน้าจะจัดใหญ่กว่านี้อีกเอา
แล้ววันนี้ แม้
แล้วที่สำคัญพี่น้องครับ
ของวีรชนบางระจันแต่วีรกรรมของ
ผมมานั่งเนี่ย ผมเห็นบรรยากาศงานวันเกิดพี่ตู่คือ
แต่จิตวิญญาณการต่อสู้
ปีก่อนก็จัดนะครับจัดที่บ้านฝนตก
คนบางระจันยังอยู่และไม่มีใครลบเลือนไปได้
แล้วก็ปีนี้มาจัดที่นี่ผมนี่มีความสุข
ประชาชน
เพราะเราเป็นพี่น้อง
ทั้งหลายท่านก็เช่นเดียวกัน
เรากอดคอ
แพ้ชนะ
เคียงไหลใกล้บ่า
กันข้างหน้า
กันมาโดยตลอด
แต่ ขอ
เดินมาด้วยกันชนิดที่เรียกว่า
สร้างแผ่นดินนี้
ฝากหัวใจฝากชีวิตไว้ให้กันและกันได้
แผ่นดินนี้
หมายความว่า
แผ่นดินแห่งความเสมอภาคและเท่าเทียมด้วย
ในวินาทีเป็นตาย ถ้าคนหนึ่งพยักหน้า
เป็นแผ่นดินของเสรีชนที่ไม่ยอมรับการกดขี่ไม่ยอมรับการเหยียบย่
อีกคนก็จะไม่มีส่ายหัว ในวินาทีวิกฤตที่สุด จตุพรสามารถพูดและทำแทนชีวิตณัฐวุฒิได้ทุกเรื่อง และณัฐวุฒิก็สามารถพูดและทำแทนชีวิตของจตุพรได้ทุกเรื่องนี่คือสิ่งที่เราเดินกันมา
เราไม่มีทางถอย เราถอย
ส่วนในเวลาส่วนตัว
เราถูกเขาตี
ต่างคนต่างก็ทำเรื่องของตัวเองครับทำแทนกันไม่ได้ทุกเรื่องอะ
เขาเหยียบ แม้แต่ที่จะยืน ทางเดียวที่จะเดินต่อไปได้
เพราะบางอย่างถ้าไม่ใช่แฟนก็ทำแทนไม่ได้
ถ้าอำนาจยังอยู่ เราคือผู้ถูกกดขี่ถ้า
ผมเรียนพี่น้องนะครับ
เราคือเจ้าของประเทศที่ร่วมกัน
งานคืนนี้ จัดเป็นงานวันเกิด เราไม่ได้พูดถึงยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ แต่ว่าเปิดหัวใจว่า
วันพรุ่งนี้
การที่จะมีการ
ไม่ว่าจะเกิด
ปรับหรือไม่ปรับครม.อย่างไรนั้น
หรือไม่
เป็นดุลยพินิจ
ยึด
เป็นสิทธิ์ขาดอำนาจเต็มของพระท่านนายกรัฐมนตรี
เจ็บปวด
แต่ผมในฐานะพี่น้อง
ขอให้อดทน
ผมจะมีความสุข
ขอให้ตั้งสติ
และมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง
อย่าตอบโต้
ถ้าวันหนึ่ง
อย่าหลง
ผมจะได้ยืนและเดินเคียงข้างกับ
สิ่งที่เขาต้องการในวันพรุ่งนี้
พระท่าน รัฐมนตรีจตุพรพรหมพันธ์
ให้เราเจ็บปวดที่สุดเพื่อให้เราขาดสติแล้วลุกขึ้นมารุกรบรุนแรง
ที่พูดอย่างนี้
อันจะเป็นการ
ไม่ได้หมายความว่านี่คือปลายทางหรือทั้งหมดของการต่อสู้
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ 26 กุมภาพันธ์
แต่
จะเป็นบทพิสูจน์
ชีวิตนักรบอย่างพวกผมเนี่ย
สำหรับนักรบเสื้อ แดงทั้งแผ่นดิน
พวกเรามีสัญชาตญาณร่วมกันบางอย่าง
ต้องเผชิญกับ
พวกเราคิดว่า
อย่างเจ็บปวดที่สุด
เหตุการณ์ต่อไปเบื้องหน้า
องอาจ
มันอาจจะต้องรวมหัวจิตหัวใจของมวลมหาประชาชน ต่อสู้เพื่อให้อำนาจอธิปไตยอันแท้จริงเป็นของประชาชนอีกครั้ง พวกผมไม่ใช่นักรบในเครื่องแบบครับ
ความเจ็บปวดในลำ
แต่เป็นนักรบในสนามการต่อสู้ทางการเมือง
เราต้อง
พวกผมไม่รับทราบ
หมา
ว่านักรบในเครื่องแบบเขาอยู่กันยังไง เขาใช้ระเบียบวินัยแบบไหน
พี่น้องที่เคารพ
เราไม่ก้าวล่วงครับเราเคารพ แต่นักรบในแบบพวกผมเนี่ย เราอยู่กันด้วยหัวใจ เราอยู่กันด้วยความเชื่อมั่น ซึ่งกันและกัน เราอยู่กันด้วยความซื่อสัตย์ ของความเป็นมิตรของความเป็นพี่น้อง เราอยู่กันด้วย สัตย์ปฏิญาณด้วยหัวใจต่อกันว่า
สง่างาม
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น การเคียงข้างกัน จะทำเช่นนั้น จนถึงวินาทีสุดท้ายของการต่อสู้หรือวินาทีสุดท้ายของการมีลมหายใจ แล้วเราก็แน่ใจว่านี่คือจิตวิญญาณสำคัญของนักรบประชาชน แล้วเราก็แน่ใจว่าไม่ว่าคนเป็นแกนนำ ไม่ว่าคนเป็นมวลชนล้วนแล้วแต่สอบผ่านจิตวิญญาณนี้ทั้งสิ้นจึงได้มารวมกันในที่นี่ราวกับพี่น้องร่วมอุทธรณ์
ประชาชนทั้งหลาย
ขอแสดงความยินดี กับ 47 ปี ของคุณจตุพรพรหมพันธ์
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตามโชคชะตา ปีนี้ ดวงคุณจตุพร ทำเนียบเล็งลัก ตามลัคนา ดวงดาวเดินแบบนี้ เขาว่าจะมีลาภใหญ่ ตามพื้นดวง คุณจตุพรพรหมพันธ์ เกิดจังหวัดสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานีมีแม่น้ำสายสำคัญ คือแม่น้ำตาปี นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดจับพลัดจับผลูเป็นอะไรขึ้นมาในปีนี้ได้ตำแหน่งแห่งที่การงานก็จะเป็นอย่างนั้นชั่วนาตาปี เส้นทางโคจรของดวงดาว คุณจตุพรพรหมพันธ์ เดินเคียงข้างกับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด เพราะฉะนั้น เส้นทางการโคจรของดวงดาวนี้ ชี้ชัดว่าการต่อสู้ของจตุพรพรหมพันธ์หลังจากนี้ จะร่วมกับพี่น้องประชาชน ร่วมกับเพื่อนมิตรแกนนำทั้งหลาย ทวงถามความยุติธรรม ให้กับทุกชีวิตผู้บาดเจ็บล้มตาย แล้วก็ในที่สุดจะได้ความยุติธรรมและความจริงคืนมาเพื่อบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ประเทศไทย ผมเรียน ท่านสมาชิก และก็พี่น้องด้วยความเคารพนะครับว่า คืนนี้ ผมเห็นว่าควรจะพูดจากันแต่เพียงเท่านี้ครับ เพราะว่า เวลาจะ4 ทุ่มแล้วพี่น้องผมยังไม่ได้ดิ้นกันเลยเนี่ยถือว่าเสียหาย นี่มาตั้งแต่4 โมงเย็นนะครับ ข้าวปลาเนี่ยไม่ได้กินมาเลยจากบ้านมากินฟรีที่นี่ล้วนๆ <laughs> แล้ว มากินอิ่มตั้งแต่5 โมง4 ทุ่มยังไม่ได้ดิ้นนี่ถือว่าฟอร์มตกครับ ถือว่าทางการเมืองนี่กระทบกระเทือน เพราะฉะนั้นก็ ทางสมาชิกคณะผู้จัดงานบอกว่า ต้องให้มีการตัดเค้ก แล้วก็ร้องเพลง อวยพรวันเกิด ให้กับคุณจตุพรพรหมพันธ์ด้วย เพลงที่จะอวยพรวันเกิด ให้คุณจตุพร ก็ได้เตรียมไว้แล้วนะครับคือเพลงกังนำสไตล์ ก็จะดิ้นกันให้รู้เรื่องไปข้างหนึ่งแล้วครับ ทำไมลุกอ่ะ
เดี๋ยวเค้กจะเข้ามาครับท่าน
อ๋อครับครับครับ
เจ้าที่นำเค้กมาเลยครับ
ครับครับ
แล้วก็จะเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีร้องนำ Happy Birthday ครับท่านครับ
ฮะผมเพลงนี้ผมซ้อมมาดีครับซ้อมมาดี
ฮะ
ผมรู้ความหมายด้วยครับเพลงนี้ครับครับ ใช้ได้